สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ มี สาม คู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ คู่แรก ลาส พัลมาสพบเรอัลมาดริด คู่ที่สอง คิโรนาพบโอซาซูนา และคู่สุดท้ายนะครับ อาแจกพบจาเกียโลเนียครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ลาส พัลมาสพบเรอัลมาดริดเตะเวลาตีสองครึ่งในศึกลาลิก้าสเปนนะครับ Head to Head ของสองทีมนะครับห้านัดหลังสุด ลาส พัลมาสแพ้เรอัลมาดริด หนึ่งสอง เรอัลมาดริดชนะลาส พัลมาส สองศูนย์ ลาส พัลมาสแพ้เรอัลมาดริด สามศูนย์ เรอัลมาดริดชนะลาส พัลมาส สามศูนย์ แล้วก็เรอัลมาดริดเสมอลาส พัลมาส สามสาม นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับ ทางฝั่งลาส พัลมาสชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองแพ้เลกาเนส หนึ่งสอง เสมอเซบีย่า สองสอง เสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ ชนะยูเนียนซูไซยาซ่านะครับ สี่ศูนย์ แพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์สาม ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับ ชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง ชนะเรอัลบายาโดลิด สามศูนย์ เสมอมายอร์กา หนึ่งหนึ่ง ชนะอตาลันตา สองศูนย์ ชนะเชลซี สองหนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสอง นะครับ ความพร้อมล่าสุดของทางด้านลาส พัลมาสนะครับ เจ้าบ้านน่าจะยังไม่สามารถใช้งานอันนันยานาไซและก็เปคีโคนะครับ ที่กอดคอเดี้ยงกันอย่างต่อเนื่อง และน่าจะกลับมาอีกในช่วงต้นเดือนหน้าครับ รวมถึงต้องเช็คฟิตฟาบิโอกอนซาเลสว่าพร้อมเป็นตัวเลือกหรือไม่นะครับ ที่เหลือเตรียมใช้งานขุมกำลังเดิมครับ น่าจะมาในระบบ สี่สามสาม นำมาโดย สาม แนวรุกนะครับ มาวินปาร์ค อาเบโด โมไรโล แล้วก็โอลิเวีย แม็กเบอร์นี่ครับ ส่วนทางฝั่งของเรอัลมาดริดทีมเยือนนะครับ เหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับ ดาวิดอาราบา เอดูอาโด คามาวิงกา ต้องพักยาวแบบมีกำหนดนะครับ จะได้แฟลองเมนดี้แบ็กซ้ายตัวหลักพ้นโทษกลับมานะครับ ขณะที่จูดเบลลิงแฮมจะหายเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังเบรกทีมชาติเลยครับ นอกนั้นพร้อมประจำการหมดครับ น่าจะมาในระบบ สี่สามสาม วางบาฮิมดีอาร์ต คิเลียนเอ็มบัปเป้ แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ เป็นความหวังในการล่าตะข่าย สรุปเลยนะครับ เรอัลมาดริดฟอร์มโดยรวมยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ หลังจากเก็บไป สี่ แต้มจาก สอง นัดแรก แต่ก็ยังมีคำถามเรื่องเกมเยือนนะครับ เมื่อทำได้แค่เสมอกับมายอร์กาในนัดแรก ทว่าก็เรียกความมั่นใจด้วยการไปถล่มบายาโดลิดมาถึง สามศูนย์ ครับ เชื่อว่าแมตช์เยือน สอง นัดน่าจะเห็นอะไรดีมากขึ้นนะครับ ประกอบกับแชมป์เก่าไม่แพ้ใครนอกบ้านต่อเนื่อง สิบหก ทริปในลาลิก้าเลยครับ แล้วก็เข้าวินไปถึง สิบ นะครับ คาดว่าเรอัลมาดริดน่าจะบุกชนะลาส พัลมาสได้ครับ สองศูนย์ คู่ที่สองนะครับคิโรนาพบโอซาซูน่านะครับเตะเวลาเที่ยงคืนในศึกลาลิกาสเปน Head to Head ห้านัดหลังสุดนะครับ โอซาซูน่าแพ้คิโรนา สองสี่ โอซาซูน่าชนะคิโรนา สองหนึ่ง คิโรนาเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดต่อมาก็คิโรนาเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง เช่นกันครับ แล้วก็นัดที่ห้านะฮะคิโรนาชนะโอซาซูน่า หนึ่งศูนย์ ครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของคิโรนานะครับ ชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งแพ้แอตมาดริด ศูนย์สาม เสมอเรอัลเบติส หนึ่งหนึ่ง แพ้บอร์นมัธ สองสาม แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สี่ ชนะโนโบลี สองศูนย์ นะครับ ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่านะครับ ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งชนะมายอร์กา หนึ่งศูนย์ เสมอเลกาเนส หนึ่งหนึ่ง แพ้อาลาเบส หนึ่งสอง แพ้แอตมาดริด แพ้แอตเลติกบิลเบา หนึ่งสอง ชนะเรอัลโซเซดาด สองหนึ่ง ครับ ความพร้อมล่าสุดของทางฝั่งคิโรนานะครับ น่าจะยังไม่สามารถใช้งานริการ์ดอาเตโรกองกลางตัวหลักนะครับกับจัสตินกาเซีย ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับ วางไบอันกิลอาเบลลุยแล้วก็คริสเตียนปอตูประสานงานในแดนหน้าครับ ส่วนทางฝั่งของโอซาซูน่านะครับไม่มีกิเก้บาค่า ที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับแต่ก็เป็นรายเดียวที่หายไป คาดว่าน่าจะมาในระบบประจำนะครับ สี่สามสาม พร้อมกับวางลูคัสตอโลบัญชาการตรงกลางนะครับ ขณะที่ไบอันซาลาโกซาอันเดบูดิเมียแล้วก็รูเบนกาเซียนะครับ เป็นสามประสานในแดนหน้า สรุปนี้นะครับฮิโรนาฟอร์มตกลงจากฤดูกาลก่อนนะครับ หลังจากมีแค่แต้มเดียวในรอบสองนัดนะครับแต่ก็พอใจนะครับ เนื่องจากพวกเขาเล่นนอกบ้านทั้งหมดซึ่งกลับมาเล่นเกมเหย้าเป็นครั้งแรกคงเห็นอะไรดีๆขึ้นมานะครับ และถ้าวัดผลงานในฤดูกาลก่อนเป็นทีเด่นเลย เมื่อฟาดชัย สิบสอง จาก สิบห้า แมตช์นะครับ และพ่ายแค่รอบเดียวขณะที่โอซาซูน่า คว้าชัยไป สี่แต้มจากสองเกมแรกนะครับ ถ้าว่าเป็นการเล่นในถิ่นทั้งหมดเลย ส่วนฟอร์มนอกบ้านยังเป็นคำถามนะครับเนื่องจากสะกดชัยชนะเจอเพียงแค่สามหนตลอดสิบห้าทริปมืดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พ่ายไปถึงแปดรอบนะครับ คาดว่านัดนี้น่าจะเป็นคิโรนาครับที่ชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเลยนะครับ อาแจกพบยาเกโลเนียนะครับ แต่เวลาตีหนึ่งในศึกยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟเลกที่สองนะครับ ผลการพบกันของสองทีมนะครับยาเกโลเนียแพ้อาแจกไป หนึ่งสี่ นะครับในเลกแรก ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมนะครับทางฝั่งอาแจกก่อน ชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง ชนะยาเกโลเนียนี่แหละครับ สี่หนึ่ง นัดล่าสุด แพ้ เอ็น เอ ซี เบด้า หนึ่งสอง เสมอพานาติไนกอส ศูนย์ศูนย์ ชนะฮีเลเวน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะพานาติไนกอส ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนยาเกโลเนียเนี่ยโอ้ฟอร์มแย่มากครับแพ้ห้านัดรวด แพ้คาโตไวส์ หนึ่งสาม แพ้แจก หนึ่งสี่ แพ้คาโคเวียคาโค สองสี่ แพ้โบโดกิม หนึ่งสี่ แล้วก็แพ้โบโดกิม ศูนย์หนึ่ง ครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านอาจจะ มาจากพรีเมียร์ดัตนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอกาสเข้ารอบแบ่งกลุ่มแทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่นัดแรกบุกไปยำใหญ่ใส่คู่แข่งอย่างเจกิโลเนียนะครับ สี่หนึ่ง แถมเกมลีกนัดต่อไปต้องเจอกับเฟเยนูร์ดอีกซะด้วย จึงไม่แปลกใจที่เกมนี้น่าจะจัดทัพเน้นสำรองลงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ที่น่าสนใจก็คือดานิเอเล่ ลูกานี่กองหลัง ที่ยืมมาจากยูเวนตุสนะครับ แล้วก็บังโก้ฟันเดนบูเมนนะครับ กองกลางที่ปิดท้ายแล้วก็สองตัวรุกอย่าง ไบอันบ๊อบบี้กับเบทานตาโอเล่ได้ลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันทั้งหมดเลยครับ ส่วนทางฝั่งของจากิโลเนียนะครับ ผู้มาเยือนเป็นมาจากลีกโปแลนด์นะครับ จากผลงานที่ปาชัยไปนัดก่อนนะครับ หนึ่งสี่ ทำให้ทิศเยือนคราวนี้ อาจจะต้องปล่อยจอยไปโดยปริยายแล้วครับ อย่างไรก็ตามความพร้อมก่อนออกไปเยือนไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับ คาดว่านัดนี้น่าจะยังได้เห็นเคซุสอิมาร์ เพย์เมเกอร์กัปตันที่เป็นคนแบกทีมมาถึงจุดนี้ด้วยการเหมาไปถึงสามลูกนะครับ รับบทเป็นหน้าเป้าเกมรุกเพื่อส่งไม้ต่อให้กับอาฟิมิโกปูลูลูนะครับรอใส่สกอร์เช่นเคย สรุปเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเยกิโลเนียเนี่ย เป็นรองกว่าเยอะนะครับ ทั้งชื่อชั้นขุมกำลังแล้วก็ผลงานแรกๆแถมยังต้องออกปีกันอีกด้วยนะครับ จึงมองว่านัดนี้หมดลุ้นเข้ารอบแบบเต็มตัวแล้วล่ะครับ คาดว่า นัดนี้น่าจะเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ ขอสรุปสกอร์ให้ฟังกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้เรอัลมาดริดชนะ สองศูนย์ คู่ที่สองให้คิโรนาชนะ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็คู่ที่สามให้เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ